คือเหมือนจุดพลุขึ้นไปแล้วสวนมา
ถุงเงินทำอะไรคะ
จากทางขวาของจอเนี่ยมาจากนอกจอ
กินผักแล้วลูก
ระยะที่เขายิงจังหวะลูกกระทบเท้าเนี่ย
โอ้ ยแซ่บบ่น่ะ
ห่างจากประตูยี่สิบหก
แซ่บบ่
เมตร
แซ่บบ่ค่ะ
ความเร็วลูกลูกนี้พุ่งออกไป
กินผักหยัง
หนึ่งกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
กินผักกะหล่ำติลูก
ผมชอบนี่ตั้งแต่เล่นเรอัลมาดริดแล้วฤดูกาลนี้ปิดทองหลังพระเป็นคนที่แบบ
นายกินผักกะหล่ำติลูกแซ่บบ่ลูก โอ้ ยอดอยากปานนั่นบ่
แกนกลางของเรอัลมาดริดเอาไว้นะฮะ
ฮะ
ครับ
น่าอดอยากปานนั่นบ่
อันนี้ก็อยู่ในในทีม
กินผัก
เรอัลมาดริดที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปล่าสุดแต่ประตูนี้สำคัญนะ
แซ่บบ่ลูก
แต่เป็นนักเตะจอมเทคนิค
แซ่บบ่
ครับ
หวานบ่
หกสิบห้ากิโลกรัมครับยิงลูกอย่างนี้
ฮะ หวานบ่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าพอบราซิลชนะไปก่อนแล้ว
แซ่บเลยติค่ะ
อีกทีมหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มพวกเขาคือ
อร่อยเล
ทีมนี้จะเล่นเป็นเป็นคู่แรกคืน
ย
ศูนย์หกอย่างเนาะเบอร์ไผเนาะ
นี้นะครับอันนั้นเป็นคู่แรกของเมื่อวานแล้วมาดูอีกสองคู่
แซ่บเ
ที่เรา
เบอร์รถ
ลย
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมแล้วก็เป็นสองคู่ในในกลุ่ม
อีกเด้อเนี่ย
C ครับซึ่งกลุ่ม C เนี่ย นัดนัดแรกแต่ก็ได้คนนี้ครับอาคาดิอุส
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
ยิง เรียกเข้าไปจริงๆลูกนี้ก็ต้องชม
แม่นปะ อุ๊ย
นักเตะของ
อุ๊ย ตัวอะไรวะ
คนนะครับที่
อุ๊ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วบ่กินแล้วติ
มาดีโดยเฉพาะยิ่งยาคุบราซิคอฟ
บ่เอาแล้วบอกอุ๊ย
ที่ ที่เข้ามาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ
ที่เห็นหน้าแวบๆนั่นฟิกดิเฮเนียสนะครับเป็นฮีโร่ของทีมชาติโปแลนด์ในช่วงทศวรรษที่
อะไรวะ อะไรคะ อะไรคะไว้
ผ่านแล้วตอนนี้เป็นสถาบันประธานสถาบันฟุตบอลของ
หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร
โปแลนด์นะครับประตูเดียวก็ทำให้โปแลนด์ชนะไอร์แลนด์เหนือคือจริงๆไอร์แลนด์เหนือเนี่ย
หนูไม่กินผักหนูแล้วเหรอ ไปกินผักหนูไป
จะว่าไปเนี่ยดูสถิติทุกอย่าง
กินผักหนูไปคนเก่งไป
สู้โปแลนด์ไม่ได้เลยแต่
กินผักหนูนะ
ตราบใดที่ทีมนำเนี่ยยังยังไม่ได้ลูกที่สองเนี่ยก็ยังสู้ได้
นั่นแน่นั่นแน่
ยังไม่มีความยังได้ลุ้นตลอดเพียงแต่ว่าจังหวะจบของไอร์แลนด์เหนือเขาไม่คม
ถุงเงินจะกินผักแล้วนะคะ หนูจะกินผักแล้วนะคะ
โปแลนด์ยิง สิบแปด ครั้ง นะฮะเข้ากรอบสี่ถือว่าใช้โอกาสเปลืองเหมือนกัน
ใช่ไหมคะเนี่ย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 ไอตัวเล็กๆเนี่ยไอตัวเล็กๆแม่เนี่ย
นะฮะไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมีโอกาสสองครั้งที่จะยิงแล้วก็ไม่เข้ากรอบเลยคือผู้รักษาประตูของโปแลนด์ไม่ได้เซฟเลย
ไปแล้วนะคะอุ้ยคัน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  ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
จุดเด่นของของไอร์แลนด์เหนือในรอบ